สวัสดีนะครับพี่วันนี้ขออนุญาตถามเคล็ดลับสุขภาพดีของพี่หน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับผม
เคล็ดลับสุขภาพดีนะคะก็มาจากหลายออ่างเหมือนกันนะคะตัวแรกก็คืออาหารนะก็กินอาหารดีมีประโยชน์นะคะพวกเนื้อสัตว์อะไรก็กินน้อยๆหน่อยของมันก็น้อยๆหน่อยนะคะแล้วก็อาหารสำเร็จรูปก็ไม่ค่อยกินข้อที่2อที่2ก็คืออากาศพยายามหาอากาศบริสุทธิ์ถัดไปก็ออกกำลังกายค่ะเพราะพี่ก็จะมาฟิตเนสมาออกกำลังกายเต้นแอโรบิกที่นี่ก็
ครับ ครับ อืม
อาทิตย์หนึ่งสัก3-4ครั้งแล้วก็ตัวที่สำคัญก็คืออารมณ์ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะทำอารมณ์ให้แจ่มใสมีความสุขนี่ก็คือเคล็ดลับสุขภาพดีๆนะคะ
โอเค อยากจะถามเรื่องอาหารอีกนิดนึงครับอาหารส่วนใหญ่นี้พี่มีอันไหนที่แบบเราเลี่ยงเลี่ยงเป็นพิเศษไหมครับว่าเราไม่ควรทานอันนี้แล้วมันจะส่งผลกับสุขภาพเรา
ค่ะ ถ้าเลี่ยงเป็นพิเศษส่วนใหญ่เป็น junk food กับอาหารที่เป็นพวกมันๆ
จังฟู้ด อ๋อ
ครับพวกไอ้ขาหมูหรืออะไรกินได้แต่ต้องกินน้อยๆเลือกกินที่มันมันน้อยๆเป็นเนื้อซะส่วนใหญ่ค่ะส่วนใหญ่พี่จะเลี่ยงมัน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็กินส่วนใหญ่กินพวกถั่ว กินธัญพืชเยอะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน